สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ย กลับมาจากขอนแก่นพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูผลทางหลัง
บักฮุ่งร่วง
บักฮุ่งหักครับ
มันหนักหลาย
มันหนัก ขาดเลยพุ่นนะ เบิ่งสิพาพี่น้องเบิ่งครับ พี่น้องเบิ่งครับ มันบ่เป็นลมเด้ มันขาดเลยนี่ บ่มีลม มีพายุเด้ ขาดเองเลย
หนัก มันหนัก
โอ้ย พุ่นนะ พุ่นนะ ใส่หลังคาพุ่นนะ
ย่องก็โดดกันเนาะ
โอ้ย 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 เที่ยวหน้าสิบ่ปลูกดกจั่งซี้ดอก
คุย
เสียดายพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ก็มีโอกาสเป็นถ้ำสาวแม่นบ่นี่
แม่น
นี่แม่นบ่พี่น้องครับ มันสิขึ้นบ่ เราต้องเอาอิหยังมาทาบ่นี่
บ่ขึ้นดอกเขาว่า
เอาปูนเอาหยังมา บ่แบบถ้ำสาวไหมเพื่อน มันขึ้นอยู่เด้
มันกี่ปี
มึงพี่น้องครับ โอ้ย พุ้นน่ะ เนี่ย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พุ้นน่ะ ตาย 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 พุ้นน่ะ กองอีเลขอยู่ สิบ่ได้ถุงปุ๋ย สองถุงปุ๋ยเห็นบ่อยู่นี่
มีฮอดบักหุ่งสุก ผู้ใดสิเอาเนี่ยไปแจกตัว
สองถุงปุ๋ย
แจกคนเนาะ
เฮ้ย สุกจัง
มัน
เดี๋ยวเขาสิรวมให้พี่น้องเบิ่งครับ ว่าสิได้จักหมาก
มันกินบ่ได้แล้ว
โคน
กระรอก
เฮ้ย เห็ดปวก
เออ เห็ดปวก
แม่นบ่
แม่น
เฮ้ย
แก่แล้ว
แม่นบ่
ย้อนมีใบก้ามปูนี่แหละ
แม่นเห็ดปวกบ่ คือบ่ ไม่ใช่
โอ้ ไม่ใช่แล้ว ขามันไม่ใช่แล้ว
ขาไม่ใช่เห็ดปวก
เห็ดก้ามปู
แต่ดอกคล้ายๆ นะ
เห็ดก้ามปูไง
ฮะ
ปลูกมะละกอแล้วดกจัง มีลูกตัวเองก็ทำไม่ได้สักคน
อะไรนะ พูดอะไรนะ เนี่ยเว้า
ปลูกบักฮุ่งดกๆ แต่ว่า
ลูกบ่เป็นบัดนี้
แต่ว่าบ่มีลูกกับเมียบ่ดก บ่มีเลย
มันเป็นนำแม่พันธุ์มั้ง โอ้ย กูคือกล้าเว้า
ต้องเปลี่ยนแม่พันธุ์
ว้าย คือกล้าเว้า
พันธุ์จังได
วานบ่ได้ยิน
หมอว่ายังไง หมอว่ายังไง
ไป อันนี้คือบ่ออกมา
เพื่อนเว้า มึงล่ะเป็นผู้เว้า
เอามีดมาสับเลยนะสองคนเนี่ย
มันต้องเอาออกเพราะว่าหลังคาพังเลยนะ
พังเลยหลังคา
เอาเงินค่าหลังคามาเด้อ
แม่ง กูเสียเงินค่าหลังคาให้เมีย
จะได้ไปท่านโอนบ่
เนี่ย อัดยูทูบอยู่นี่ไป
เอาบ่ เอากะเฮาไปงาน
อ๋อ ไปงาน
โอนให้ธรรมดาตัว
โอ้ เสียดายพี่น้องเลย
ตัดบ่
เดี๋ยวเอิ้นคนมาซอย
เอาเข่ง เอา มันต้องเอาอันนี้มาใส่
เอาใส่กะละมังไว้ก่อน
มันแพง
โอ้ย กะไทเฮานี่ล่ะกิน
บักฮุ่งแพงอยู่เด้อตอนนี้
แพงอยู่เด้อ
เออ หน่วยละ
หมดแล้ว
2-3 บาทอยู่เด้อ
มายายมา โอ้ย เสียดายดิ บ่ได้ว่าจะได้กินปีหน้าอยู่ มันโคนบ่ไหวพี่น้อง
ดกอีหลี ดกอีหลี ปฏิบัติ
เที่ยวหน้า
สิ บักฮุ่งเนี่ย
เที่ยวหน้าสิบ่ปลูก
มันเป็นความผิดของเฮาที่บ่ว่าบ่ทยอยเอาไปกินนำ
เออ แม่น ไม่ฉลาด มันก็เนิงให้ดูอยู่นะ
ใช่ กูหนักแล้วนะ
มันเนิงให้เบิ่งอยู่เด้พี่น้อง เดี๋ยวๆ
แต่ว่าถ้าปึ๊บนี่ลงมาเลยเลยนี่
บึ้มเลยเนาะ สูสิตัดจังได๋
ก็เอาพี่ก่อนเลย ถ้าจังซี่แห้งดีดขึ้น ก็ล่นใช่นี่แหละ
เขาเป็นห่วงอันนี้เฮานี่
อิหยัง
บักมังคุดเฮานี่แหม
อุ้ยบ่เป็นหยังหรอก
ตัวละสิเหยียบเอาบ่เป็นหยังเด้ผู้หนึงเบิ่งว่าซั่น
เบิ่ง เบิ่ง
เบิ่งเบิ่งเพิ่น เพิ่นเอ้ยคือตัวละ พอจาน
น่ะเห็นบ่ข้างไว้
เออข้างเลยเอ้ย สิมังกรดีแล้วดีแล้วมันข้าง เดี๋ยวเอาบันไดมาไกล บิดลงมาเอาขันตกลงมามันบึ้มโพด
อุ้ย
ตกลงอยู่บ่ มันสิบึ้มโพดวะเดี๋ยว
ดึงมาแต่ดึงกัน
ตกใส่หัวไอ้ของแล้ว
นี่เหรอเนาะ ดกกระดกครับดกโคตร
<laughs> ใส่ผ้าวาเนาะโอ้
ดกเยอะ
มันไม่ใช่
โอ้ยโอ้ย
ต้นหน่อยมาหักมันบอกเลย จุด
อู้ดกเจ้าว่า
กับหลังคาจนพังเนาะ
8,000 หน่วยอ่ะ
เบิ่งเอาบันไดมาเก็บเอา
สิหาไปเอา
โอ้ยบ่ได้กินซ้ำปีหน้า ทำสาวเอาเนาะพี่น้องเนาะ
ถึงเวลามันเลย
มันขึ้นเนาะ
โอ้ย
แต่มันก็เนื่องบอกอยู่เด้มันบ่ได้บ่เตือนเด้
เมื่อไหร่จะเก็บไปกิน
มันเตือนมาตั้งหมดแล้วก็เฮ็ดเอง
โอ้ย กินบ่ทัน
ย่านบ้านก็ได้บ้านมั้ง
ได้กะละมังหนึ่งพี่น้องกะละมังใหญ่ๆอะ20 ลิตรอะ
หลายโลอยู่ เนาะ
หลายอยู่ โอ้มื้อเช้าเขามาเก็บอัน ใบไม้อยู่กกไม้อยู่
แยะยางบัก เว้ย
อันใส่เนื้อเปื่อยดีแท้เลย
นะ ป๊าด
หน่วยเครื่องโลเครื่องโล
พูดอะ
อุ้ยใหญ่ครับอันนี้แม่มัน แม่ปู
ตำแซ่บแซ่บพี่น้องนี่มันหน่วยป้อมมัน
เอาลงในกลุ่มไผสิมาเอาบักฮุง
เออลงไง
เออ
เออ
บักฮุงทอม
มันลุ่งเลยนะ
แล้วยายสิไปแกงสมว่าบักฮุงเบิ่งเด้อ
เออ โอ้
ขอลูกน้อยๆมาต่ำแน่
ฮะ
ลูกใหญ่มันเหือนยากมันจับยาก ลูกเล็กๆโอ้ยเนาะ
ฮะ ขอลุกหน่อยๆเนาะ ได้ว่าซั่นน่ะ
เออ
ฟอจะได้ฟอให้บักฮุ้งลม แสดงว่าที่นี่ก็สิมีเลย
หักหลาย
นี่วะบ่เห็นลงมาแล้ว
เอาใบมันลงมาแม่นั่นน่ะ กระโดดแม่กระโดดเอาใบมันลงมาแม่
โอ้เสียดายดิพี่น้องเลย ป้าดลูกหน่อยไหมพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
ดกครับ
เสียดายให้เนาะ
จริงๆถ้า
ดอกไม้อ่ะพุ่นน่ะ
ใหญ่มันสิได้อีกหลายหน่วยเลยนะ
โอ้ยพี่น้องกากกากเลย
เอาไปขายได้หลายบาทเลยหนิเนาะ
แจกพี่แจกน้องเฮานี่ละ
ไม่ค่อยได้ขายดอก
แจกงาม
บักฮุ่งยังสิเขาก็ซื้อดอก
เออข้างบนบางงาม
บ่แม่นบักหุ่งขายเลยครับ
แต่มันแซ่บเด้
มันไม่ใช่มะละกอขาย
แต่บอกให้นะอร่อยนะ
บักหุ่งขอ
บอก
แต่มันกรอบ
ผมขอ
บ่แม่นบักหุ่งขาย
โอ้ย หัวใจฮักป้าบเลยว่างั้นนี่ไหม แล้วครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้แบบ เป็นคลิปแบบบ่ได้ตั้งใจ โอ้กะละมังไงสวนเลยพี่น้องเอ้ยพูดอะ สิประมาณกระสอบหนึ่งอยู่ดอกนะครับกระสอบป้านนะ ครับกระสอบใส่เขา คือพองานวัดเด้เนาะพี่น้องเนาะงานแข่งสารพัน เอาไปวัด สวดเอาเสียดายครับเสียดาย กินตลอดครับ ก็ขอความรู้นะครับจากผู้ที่เพิ่นเคยทำสาวมะละกอ สิได้ศึกษาอยู่ครับทำสาวไปเลยหาเพิ่นขึ้นไหมนะครับ เสียดายนะครับตำแซ่บครับนั่นเรียกอีกต้นหนึ่ง นะครับ สิได้เอามาค้ำไว้แล้วครับ มันเนิ่งเลยก็ได้ เหลือต้นเดียวพี่น้องเอ้ยเหรียญต้นหนึ่ง ต้นนั้นกระดกอยู่ครับพี่น้องตอน ต้นนั้นพันยาวอันนี้พันป้อมนะครับในป้อม โอ้ย ขอบคุณหลายครับพี่น้องครับ พริกกะเหรี่ยงนะครับ พริกกะเหรี่ยงใหญ่กระถางไหม โอ้ใส่ดินไหมครับกำลังงาม ขอบคุณครับพี่น้องครับที่ติดตามครับเสียดายเด้พี่น้องเอ้ย